ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับของเราแถมเฟอร์นิเจอร์นะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ครับของเราเนื้อที่16ตารางวานะครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ครับที่จอดรถนะครับสะดวกสบายนะครับ กว้างมากนะครับ ถือว่าไม่แออัดนะครับสำหรับคนที่ชอบ หน้าบ้านกว้างๆนะครับมีที่จอดรถนะครับไม่แออัดนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่ครับหน้าบ้านนะครับของเรานะครับขายของได้ด้วยนะครับเพราะว่าในนี้นะครับจะมีคนอยู่เยอะมากนะครับ ผมให้ดูสภาพแวดล้อมนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไป ด้านหน้านะครับประมาณ850เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนใหญ่นะครับเส้น340นะครับเข้ามานิดเดียวนะครับแล้วดูเนี่ยครับถนนนะครับโอ้โหกว้างขวางนะครับวิ่งสบายๆนะครับ สำหรับ ท่านที่กำลังมองหานะครับทาวน์เฮาส์นะครับหน้าบ้านขายของนะครับและการเดินทางง่ายสะดวกสบายเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับไม่แออัดนะครับ ครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ตัวอำเภอบางบัวทองนะครับก็อยู่ที่12กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่13กิโลนะครับ ของเราอยู่ใกล้ๆแหล่งความเจริญนะครับรถไฟฟ้าก็อยู่ไม่ไกลนะครับถือว่าเหมาะมากเลยนะครับ ที่จอดรถนะครับสะดวกสบายนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่ครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับของเราต่อเติมเอาไว้เรียบร้อยนะครับนะครับหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ต่อเป็นหลังคามานะครับนี่ครับกันแดดจอดรถได้ด้วยนะครับหรือว่าเราอยากจะเปิดเป็นร้านขายของหรือว่าทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยนะครับเพราะเดิมทีนะครับเจ้าของเขา เปิดเป็นร้าน รับเช่าพระนะครับนี่ครับก็คือจะมีลูกค้าเยอะเลยนะครับแต่เจ้าของเองนะครับสุขภาพไม่ดีนะครับอายุเยอะแล้วด้วยนะครับก็เลยอยากขายนะครับนี่คือหน้าบ้านนะครับครับหน้าบ้านของเรานะครับจะกว้างอยู่ประมาณ4เมตรนะครับนี่คือหน้าบ้านนะครับนะเนี่ย4เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับไปถึงด้านหลังบ้านนะครับตรงห้องครัวนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ12เมตรนะครับอันนี้คือเป็นพื้นที่ ความกว้างนะครับแล้วก็ความลึกนะครับเราต่อเติมเอาไว้เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ หน้าบ้านนะครับหรือว่าเราอยากจะ ต่อเพิ่มออกไปอีกหน่อยนึงนะครับจนมาถึงตรงนี้นะครับได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเห็นไหม นะครับเขาก็ต่อ หลังคาออกมานะครับจอดรถได้ด้วยขายของได้ด้วยนะครับ ครับด้านโน้นก็สามารถจอดรถได้นะครับ พอเราเข้ามานี่นะครับของเราจะเป็นประตูนะครับนะประตู ไม้สักนะครับอย่างดีนะครับเป็นประตูบานคู่นะครับ นี่ครับประตูอย่างดีนะครับ ครับของเราจะมีอยู่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตู้นะครับ ที่ให้เช่าพระนะครับนะครับเจ้าของเขาทำเกี่ยวกับพวกเช่าพระเข้า ทำกรอบพวกอะไรเงี้ยครับ นะครับพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับที่ยึดแน่นนะครับนะครับที่ยึดแน่น เจ้าของเขาให้เลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่มันลอยอยู่เคลื่อนย้ายได้นะครับอันนี้ก็มาคุยกันนะครับนะครับเจ้าของบอกมาคุยกันนะครับ นะครับตัวฝ้าตัวอะไรนะครับทำเอาไว้เรียบร้อยนะครับทำเอาไว้อย่างดีนะครับเพราะเจ้าของเองก็มาเก็บรายละเอียดนะครับมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ 1,850,000นะครับทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ ที่จอดรถนะครับโอ้โหผมชอบนะครับเพราะว่า ปกติทาวน์เฮาส์นะครับเราก็จะเจอแบบที่จอดรถแคบๆลำบากนะครับอันนี้คือจอดรถได้สบายนะครับขายของได้ด้วยนะครับ ครับด้านล่างนะครับจะเป็นห้องโถงโล่งๆนะครับนะครับห้องโถงโล่งๆนะครับเราอยากจะกั้นห้องหรืออะไรวันข้างหน้านะครับก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็โต๊ะนี้นะครับ เจ้าของบอก ให้นะครับนะโต๊ะนี้นะครับเนี่ยแข็งแรงนะครับ แล้วก็จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์อื่นนะครับที่ แถมนะครับก็มาคุยกันนะครับอันไหนที่ยึดแน่นนะครับอันนี้ให้เลยนะครับแต่ถ้าตัวไหนที่มันลอยอยู่นะครับเจ้าของบอกมาคุยกันนะครับ ครับจะมีห้องน้ำนะครับด้านล่างนะครับนะครับมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับด้านล่างนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับห้องน้ำมี2ห้องน้ำ2ห้องนอนนะครับ นี่ครับทาสีใหม่หมดเก็บรายละเอียดใหม่หมดนะครับเจ้าของนะครับ นี่ครับอันนี้พอมานี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านห้องครัวนะครับ เนี่ยห้องครัวก็มาปูกระเบื้องใหม่ทำใหม่นะครับเนี่ยตรงด้านบนก็ทำใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่เก็บ ถ้วยเก็บชามนะครับ อันนี้คือเป็นห้องครัวนะครับ นี่ครับท่านที่กำลังมองหา ทาวน์เฮาส์พร้อมอยู่นะครับใกล้ๆรถไฟฟ้านะครับการเดินทางง่ายนะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับ ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นชั้น2แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบันได ขึ้นมาด้านบนนะครับ ถือว่าเป็น ทาวน์เฮาส์พร้อมอยู่เลยนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ แต่ด้านบนนะครับจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ แล้วก็1ห้องน้ำนะครับเนี่ยแอร์ให้นะครับนี่ครับอย่างตู้เสื้อผ้านี้นะครับที่ยึดแน่นนะครับอันนี้ก็ให้นะครับนะนี่ครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ นี่ครับพวกเก็บ ของเก็บเสื้อผ้าพวกอะไรได้เลยนะครับนี่ให้นะครับ อันนี้คือด้าน หน้าบ้านนะครับเนี่ยเรามองไป ด้านนอกได้นะครับ แอร์นี่คือเราให้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ 1,850,000 นะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็แจ้งล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะต้องให้เจ้าของเขา มาเปิดให้นะครับ อันนี้คืออีกห้องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ห้องน้ำ นี่คือห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็ เข้าได้สบายๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับเนี่ยเปิดประตูเข้ามาปื้มนะครับอันนี้ก็ เป็น ห้องนอนอีกหนึ่งห้องเหมือนกันนะครับนี่อันนี้มีแอร์ให้อะไร นะครับเนี่ยพร้อมเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ตู้เสื้อผ้านะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยตู้เสื้อผ้านี่ก็ ยกให้เลยนะครับไม่ได้ถอดไปนะครับตัวนี้มันยึดแน่นนะครับนะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าต่างนะครับเปิดออกมารับลมได้นะครับในลมเย็นดีจังเลยนะ ครับเมื่อกี้ผมพาดูด้านบนนะครับอันนี้ผมลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหา ที่ดินนะครับ พร้อมอยู่นะครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับของเรามีอยู่2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับของเราเป็นทาวน์เฮาส์พร้อมอยู่นะครับก็ขอฝากด้วยนะครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ